เอาถือๆคือเก่านะครับโคมแรกเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้ครับงัวลูกแรกพร้อมนะครับแม่สูงร้อยสี่สิบบวกแล้วพอเนาะ
ครับ
แดงๆครับโคมนี่เปิดจักบาทครับพ่อ
เปิดสองหมื่นสามพันครับ
สองหมื่นสามพันโคมที่สองนะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับอ่างเลิกทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับลูกเพศเมียครับโคมนี่เปิดจักบาทครับพ่อ
เปิดสองหมื่นสี่พันครับ
ชุดต่อไปครับเป็นชุดที่สามนะครับเป็นงัวแม่สาววัยสิประมาณปีกว่าๆนะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับพ่อสีเปิดจักบาทครับพ่อครับ
ตัวนี้เปิดหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีตอนห้าโมงเช้านะครับมื้อนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับพาพี่น้องมาเบิงงัวแม่ลูกกับงัวแม่สาวครับเอาราคาถึกๆคือเก่าครับมาอยู่กับพ่อสีครับสวัสดีครับพ่อสีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ก็มีงัวแม่ลูกมาฝากพี่น้องถึกๆคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ลูกตัวแม่โคมหนึ่งลูกตัวผู้โคมหนึ่งแล้วก็งัวแม่สาว ห้องไว้หมื่นห้าอีกหนึ่งโตครับพี่น้องครับตอนหน้าพี่น้องก็ห้องไว้สองหมื่นสามเองนะครับมาจากบ้านหนองไข่นกครับอำเภอหนอง อำเภอม่วงนะพ่อเนาะ
ครับ
อ่ายังก็บ้านหนองไข่นกตำบลหนองไข่นกอำเภอม่วงจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องซ้ำแดดมีพี่จ่าที่ฟ้าวไปได้ครับเมื่อกี้ในท้ายของน้องนิดเดียวฝนตกหนีกันเทียบพระท่านบานแดดออกนิดนึงนะพ่อเนาะ
ครับ
เอาราคาส่งฟรีจากกิโลพ่อ
สองร้อยโลครับ
สองร้อยโลคือเก่าครับพี่น้องเอาถึกๆคือเก่านะครับโคมแรกเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้ครับงัวลูกแรกพร้อมนะครับแม่สูงร้อยสี่สิบบวกแล้วพอเนาะ
ครับ
แดงๆครับโคมนี่เปิดจักบาทครับพ่อ
เปิดสองหมื่นสามพันครับ
สองหมื่นสามพันครับพี่น้องครับท่านใดนะครับบ้านมีหญ้าหลายๆหาโค้งใหญ่ๆแดงๆไปขุนครับพี่น้องนี่ ราคาถึกๆพร้อมสองหมื่นสามพันงัวสองโตนะครับแม่สูงร้อยสี่สิบบวกเป็นงัวลูกแรกนะครับลูกเพิ่นไปจากเดือนครับพ่อครับ
ลูกเพิ่นไว้สามเดือนปลายนี่แหละครับ
สามเดือนกว่าๆสามเดือนกว่าๆสามเดือนปลายครับพี่น้องครับลูกเพศผู้เด้อ
ครับ
แข้งขาแบบใหญ่นะครับพี่น้องเอา นี่ครับสองหมื่นสามพันสองโตพี่น้องงัวสองโต นะครับแม่เพิ่นยังขาดน้ำเลี้ยงจังหน่อยนะพ่อเนาะ
ครับ
แต่ว่าสีงามดีสดดี
ครับ แต่ว่าเพิ่นกินดีพร้อม
โอ้
ครับ
นะครับมาช่วงหน้าแล้งพี่น้อง
ครับ
<laughs> คลิปหูดำจมูกดำบ่ฉีกบ่แหวงครับพี่น้องครับสองหมื่นสามพันนะครับลูกแรกพี่น้อง ลูกเพิ่นกับบ่ขี้ไล่นะครับพี่น้องเบิ่งสังเกตแข้งขาบ่เด้อพุ่น นะครับ ถ้าอาหารถึงเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยใหญ่ว่าตัวนี้
ครับ เขาเจ้า
อ่ะ
เขาเจ้าบ่ห้ำให้กินนะ
บ่ให้เห็นบ่
ครับกินแต่หญ้า
ผมว่าหญ้าขาดพร้อมนะ
หญ้าก็บ่หลาย หญ้าบ่มี หญ้าบ่มีเล็มนะครับ
โอ้ ครับโค้งใหญ่พี่น้องแม่เพิ่นยังแต่ว่าลูกเพิ่นกินนมก็ได้จอยแน่นะครับ
ครับ ครับ
นมสีเต่าครับพี่น้องครับเพศดำพ่วงหางดำครับงัวโค้ง ราคาถึกๆเด้อพี่น้องเด้อ มันผอมแต่ว่าเฮามันราคาบ่แพงพอเนาะ
ครับ ไปปรุงเอาครับ
เอาไปคุ้นไว้จังได๋ก็บ่รู้พี่น้องเอ้ย
ครับ เพราะ
นะครับ
เพราะว่าเพิ่นกินหญ้าเก่ง
อืมอ่ะวันจับอยู่หม่องนั้นครับนะครับเรียกว่าเท่าปกตินะครับทกถอนประกันให้สิบห้ามื้อคือเก่าเนาะพอเนาะ
ครับ
ส่งฟรีสองร้อยกิโลครับแม่ลูกลูกโตผู้ครับเป็นโคมแรกครับพี่น้องครับ แม่โค้งสางใหญ่สีแดงงามครับขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยนะครับแต่ก็บ่เป็นหยัง ราคาบ่แพง
ครับเพิ่นสดเพิ่นใสดีนะ
ครับแม่นยังสดอยู่ อ้วนขึ้นก็เป็นอีกโตหนึ่งแล้วพี่น้องเลยไปเลี้ยงเอา
ครับ
นี่ครับนี่ลูกเพิ่นกับแข้งขาแบบใหญ่เด้อพี่น้อง ลูกเพิ่นบ่จอยเด้อครับถือว่าพอก็ธรรมดาธรรมดา
ครับ
ธรรมดา ครับลูกชายเพิ่นไว้ประมาณ สามสี่ เดือนนะครับสามเดือนกว่าๆแม่ก็ยังบ่ได้ผสมนะพอเนาะ
ยังอยู่ครับ
นะครับเพิ่นยังยังอ่ายังยังพร้อมอยู่กับลูกกินนมอยู่นะครับซื้อไปพี่น้องบ้านเพิ่นไม่หยายลายไปเลี้ยงโคมนี่ผมมาได้กำไรไหล
ครับ
ลูกก็เป็นโตดีเติบครับพี่น้องเบิ่งลูกเพิ่นแข้งขาใหญ่ๆแม่แข้งขาใหญ่พี่น้องสมพอพันใหญ่มาพร้อมนะครับ
ลูกเพิ่นหล่อพร้อม
นี่แม่เพิ่นก็ยังสดอยู่นะครับลูกแหลก นี่ครับฟังนี่เขาไม่มีแต้มเมียงนะครับพี่น้องครับโทรมาหาพ่อสีไดโคมนี่เป็นตะเลี่ยงอยู่ครับ จากการใจลูกมันงามนะครับขนาดแม่พร้อมลูกก็ยังอ้วนอยู่
ครับ
ถือว่าผ่านอยู่น้ำนมเพิ่นดีอยู่ ซื้อไปกับหัวหาน้ำนมใส่เลยครับหญ้าอัดประมาณเดือนสองเดือนพี่น้อง
ครับ
ที่เป็นตัวใหม่ไปเลยพอ
แม่นแม่นครับ
<laughs> ไปเลี้ยงเอาสดดูพี่น้อง
ครับ
ไปจุงยางจังหน่อยพอสองหมื่นสามนะพอเนาะ
ครับ
สองหมื่นสามงัวสองโตนะพี่น้อง อ่ะไปยางลูกโซ่นะนะครับไปแล้วอ้าว นะครับนี่ลูกเพิ่นต่อไปเป็นโคมที่สองครับ โคมที่สองนะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกโตแม่นะครับอ่างเลิกทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับลูกเพศเมียครับโคมนี่เปิดจักบาทครับพ่อ
เปิดสองหมื่นสี่พันครับ
สองหมื่นสี่ครับในงัวสองโตครับพี่น้องสองหมื่นสี่พันเป็นงัวแม่ลูกลูกโตแม่นะครับลูกเพิ่นออกสีจำปา นะครับไว้จักเดือนครับลูกสาว
ลูกสาวเพิ่นไว้สี่เดือนครับ
สี่เดือนนะครับประมาณสี่เดือนเด้อพี่น้องเพิ่นอ่างลึกได้แม่เพิ่นนี่ครับสีออกจำปาครับพี่น้องหนังหนา นะครับปลูกเชือกไว้เพิ่นจะไปหาผู้บ่าวหน่อยเมื่อกี้
ครับ
นี่ครับตากตากโอ้หนังหนาแห้ง ลูกสาวหนังหนาก็เมียนะครับ นี่ตาหักบ่พี่น้อง สองหมื่นสี่พันครับราคานี่รวมส่งสองร้อยโลนะครับพี่น้องครับ อ่าเพิ่นเคยมีลูกยักษ์โตแล้วครับแม่เพิ่นครับ
ลูกสองครับ
ลูกสองยืนนะแม่เนาะพอเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่ทันผสมนะพอเนาะ
ครับ
ดูจังหน่อยอยู่ครับ นี่พี่น้อง จมูกสีดำนะครับบ่ฉีกบ่แหวงครับใบหูกับบ่ฉีกนะครับเล็บก็เท่าปกติดี นะครับขาทกขาถอนประกันให้สิบห้ามือครับ แม่ลูกลูกโตแม่ นะครับ มักถึกใจกระโทมาเลยนะครับแม่เพิ่นเพศดำพ่วงหางดำครับลูกเพศแดงผ้าดำ โค่นหางปีไงพ่วงหางดำครับ แม่เพิ่นกระนุ่มสีเต่าเนาะพอเนาะ
ครับ
อ่างดีเด้อ นี่โคมนี่สอง สองหมื่นสี่
ครับ
สองหมื่นสี่พันราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับง่วงก็จับได้ใบได้นะครับเล็บพอเท่ากับปกติดีนะครับนุ่มสีเต่า ขวัญจับอยู่หมองนั้นครับอ่างลึกดี สูงร้อยเท่าพอลืมทำ
ร้อยสามสิบสองบวกครับ
ร้อยสามสิบสองบวกไปห้าร้อยสามสิบห้านะครับ เป็นงัวไทยกลางไทยใหญ่เท่านี้ละ นี่ครับ ราคาเราใจงัวสองตัว
ครับ
งัวลูกตัวแม่บ่นี่จังหน่อยแม่ก็สมจังหน่อยลูกเพิ่นก็ใหญ่พี่น้อง
ครับ ครับ แต่มันขึ้นอีกรอบนี้ก็ทับเลยนะครับ
เออเอานะครับใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว
ครับมันใกล้แล้วละ
บางเทื่ออาจจะขึ้นก็ได้ขึ้นแล้วมันได้สมนี่ลูกเพิ่น ตันจุลูอยู่ได้พี่น้องลูกสาวเพิ่น ผูกเชือกไว้บ่เคยถือผูกเชือก
ครับ
<laughs> บ่ผูกบ่ได้ไปหาผู้บ่าว นี่ครับเพิ่นสิเลียนไปหาโคมนั่น
ครับ
อ่ะครับพี่น้องพ่อมีเงินก็เอาเหมือนกันก็ได้ครับพี่น้องนี่สองโคมนี่สองหมื่นสี่กับสองหมื่นสามครับเป็นเป็นเงินสี่หมื่นกว่าบาทแต่สี่โตนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
เป็นชุดตั้งคอกันเลยครับเรื่องเลี้ยงงัวใหม่นะครับเอาราคาบ่แพงมือนี้ หนังหนาดีเด้อลูกสาวเพิ่นนะครับ นี่เอาเบิ่งคักๆไปเลยนะครับงัวลูกสองยืนครับแม่ยังไม่ผสมนะครับลูกสีจำปา นะครับ เบิ่งคักๆหลังแปนเอิดเติดด้วยกันตัวนี้ก็ได้ แข้งขามันตัวผูไว้ ตัวแม่ตัวนี้
ครับ
<laughs> แข้งขามันใหญ่ มันหนังหนาดิปะย่างโซ่จังหน่อยครับพ่อ
ครับ
นะครับต่อไปเบิ่งแม่สาวแดงๆครับพี่น้องราคาหลักหมื่น ปะย่างให้เบิ่งให้ชมจังหน่อยนะครับ อ่ะนี่ครับเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งท่ายางเพิ่นนะครับอ่ะต่อไปเบิ่งชุดต่อไปเลยครับ ชุดต่อไปครับเป็นชุดที่สามนะครับเป็นงัวแม่สาววัยสิประมาณปีกว่าๆนะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับพ่อสีเปิดจักบาทครับพ่อครับ
ตัวนี้เปิดหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยพี่น้องฟังบ่ผิดนะครับสมัยก่อนอีกแบบนี้สองหมื่นขึ้นอยู่แล้ว
ครับ
มือนี้ครับจัดเบาๆพี่น้องราคานี่ก็ต่อรองได้เด้พี่น้องส่งฟรีสองร้อยโลครับสูงได้ครับพ่อ
สูงร้อยสามสิบสามบวกครับ
ร้อยสามสิบสามบวกครับใบกะสิปีเท่าไหร่พอปีครึ่งเลยปะ
ปีปีครึ่งนี่แหละครับ
ประมาณปีกลางปีกลางๆประมาณเด้อพี่น้อง
ครับ ปีกลางๆนี่แหละครับ
ใบกะอีกสองสามเดือนกันนะที่เริ่มเป็นสัตว์แล้ว
ครับ
นะครับงอจับได้ใบได้ครับคลิปหูดำจมูกดำวชิกบแวงครับเชื่องดีหมื่นห้าพันห้าร้อย เป็นบรามันลูกผสมนะครับบ่แม่นงัวไทย
ครับ
เป็นบรามันลูกผสมนะครับพี่น้อง นะครับสีแดงงามดีหมื่นห้าพันห้าร้อย ราคานี้ครับเอาโทรมาหาพ่อสีขั้นมาก นะครับขวัญจับอยู่หมองนังทับนะครับเล็บข้อเท้าปกติดีนะครับ ถูกถอนประกันให้ทุกโตเด้อพี่น้องสิบห้ามือครับ อ่าเพศดำครับข้างๆอมนิดนึงครับพ่วงหางดำนะครับแม่สาวหน่อยเบิ่งฟังนี่นะครับมุ้ยหมองแต้มหมองดังนะครับ สูงร้อยสามสิบสามบวกลบนะพอเนาะ
ครับ
ฟังสายกัน โอ้แดดดีแห้งในการ <laughs> ตกลิ้น ลิ้นน้อยหนึ่งก็ไปเลย
ครับ
หลายท่านนะครับหางัวแม่สาวนี่งัวตัวเดียวอยากหางัวหมู่กัน นะครับนี่เด้อหมื่นห้าพันห้าร้อยราคาเบาๆ นะครับเป็นบามันดูผสมพร้อมนะครับ มาถึกใจกระโทรมาหาพ่อสีได้เลยนะครับ นี่อ่ะเบื้องหลังเพิ่น
รูปได้ใบได้
ครับผมนุ่มกับสีเต่าครับพี่น้อง อ่ะพ่วงหางดำนะครับอ่ะปินมาให้ลูกปินมาเพิ่นหันกลเลยผม <laughs> จะจบแล้วอ่ะ นะครับมาถึกใจโทรมาหาพ่อสีได้จูงไปจูงมาแล้วพี่น้องเลย นะครับหนึ่งหมื่น ห้าพันห้าร้อยราคาห้องครับอ่ะมือนี้ครบแล้วครับแม่ลูกสองโคมแม่สาวหนึ่งโตครับมาถึงใจโทรมาหาพ่อสีได้ครับพิกัดบ้านหนองไข่นกตำบลหนองไข่นกอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีครับออกจากอำเภอม่วงไกลบ่พอบ้านพอ
บ่ไกลครับ
จักกิโลพอ
ประมาณ ห้าหกโลนี่แหละครับ
ห้าหกโล
ครับ
ผมบ่เคยไปจ้าเถื่อเด้อ
ครับ
<laughs> มีแต่พอมาแล้ว อ่ะเพิ่นก็เพิ่นก็นำงัวมาไกลพอสมควรนะพี่น้องแกมาวันหกสิบโลจากผมไป
ครับ
อ่ะนะครับมาอุดปากอุดหนุนแน่พี่น้องเอ้ยอ่ะ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ครับต่อรองได้แม่สาวน่าสนใจเลยครับราคาบ่แพง นี่ครับ ต้นน้อยก็ใหญ่ขึ้นหลายจังน้อยก็ทองไปก็เอาลูกเต่าอีกหลายโตนะครับมาถึงใจโทรมาหาพ่อสีได้เฟซบุ๊กกับไลน์พ่อสีบอยเด่นนะครับเน้นโทรเด้อพี่น้องเด้ออ่ะอ่ะสวัสดีคลิปนี้ครับเที่ยงแล้วหาโมงกว่าแล้วนะครับพี่เจ้าปทุมราชกับพ่อสีครับขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
ไปยางโซ่จักหน่อยครับ แม่สาวน้อย นี่ครับเอาเบิ่งเพิ่นโอ้มันโมโหเด้อ <laughs> โมโหเถอะ